ปั่นท่องเที่ยวด้วยเรี่ยวแรงเรานะครับ บ่ายโมงกับ 19 นาทีแล้ว รูปแบบของการ ปั่นไปพักไปเที่ยวชมตามสถานที่ต่างๆ ในเขตพื้นที่บ่อทอง รอยต่อบ่อทองกับเขาชะเมา นะบ่อทองของชลบุรี เขาชะเมาเนี่ยขึ้นระยองแล้วนะครับ สถานีข้างหน้า วัดบุญญาวาส นะครับ เนี่ยเส้นทางเขาออกวัดบุญญาวาส นี่เลยนะครับ สองข้างทางก็เต็มไปด้วย สวนยาง ยางพารา นะครับ มีวัยรุ่นจาก กระทิงลาย วัยรุ่นกระทิงลายพามาเที่ยวพามาปั่น
18แล้วครับ
18นะไม่รู้กี่รอบแล้ว
กำลังแตกเปรี้ย
ตั้งแต่เนื้อหนุ่มเลยนะ โอ้โห เรียกว่าคงกระพันชาตรี นะ ไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวเลยทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ แน่นอนแน่นอน สุดยอดสุดยอด อ่ะ ไม่มีถอยสู้อย่างเดียว สู้อย่างเดียว ครับมากัน10เสือวันนี้ ปั่นท่องเที่ยวด้วยเรี่ยวแรงเรา ไปเยี่ยมชม วัด บุญญาวาส นะครับ ประมาณ 2 กิโลเมตรเศษๆ